ใส่หมูกรอบ
คนจ้า คนจ้าแม่ คนคน
โอ้
เอ้ยทุกคน
หิวเลยอ่ะ หมูกรอบต้องอร่อยแน่เลย ช่วง
อุ๊ย
พี่เวิงมาแล้ว
วันนี้เราใส่เสื้อ
สี
คล้ายกันเลย
อันนี้ก็แบบตระกูลดิสนีย์นะคะ
อันนี้แม็กกี้เมาส์เถื่อนนะคะ
หนูเป็นแบบ เจ้าหญิงเถื่อนเหมือนกัน
ไม่มีอะไรของจริงเลย
ไม่มีอะไร
จมูกก็ก๊อปมานะคะ
ปลอมทั้งดุนค่ะ โอเค วันนี้
มา
ขอต้อนรับสู่ช่วง
โจ๊ก อะไรนะจกจานโจ๊กเออ
จกจานโจ๊กเอ อ อันนี้
วันนี้เราจะมาทำเมนูเหลาเหลาหมูกรอบสุกี้
อะไรคะ อ๋อเหลาหมูกรอบ แล้วเหลาหมูกรอบไม่ใช่เกาเหลา
อืม วันนี้เราจะมาใช้ผลิตภัณฑ์สำเร็จเมนูของ
ซันซอส
อุ๊ยไม่จำได้
จำได้เพราะว่าอันนี้เคยกินอยู่
ที่ใช้ของซันซอสนะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันอร่อยว่ามันเป็นพริกกะเหรี่ยงหอมพริกหอมเครื่องเทศ
ค่ะ อืม หอมอะไรอีกหอมอะไรอีก
เออ
หมดแล้ว <laughs> อะไรมีอะไรอีก
แล้วก็มี
signature
หมูกรอบ
ซึ่งกรอบมาก ทำเองปะเนี่ย
เออ
ไอ้ทำเองหรือซื้อมา
ซื้อมาก็มาทอดใหม่
<laughs> นี่คือดี
โอ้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 โอ
ต้องประคองไข่ดีๆนะคะทุกคน
้ย
ต้องประคองไข่
เรื่องประคองไข่ไว้ใจโจ๊กค่ะ
ใช่เพราะโจ๊กประคองเก่งมาก
มีไข่
มีพริกไข่กระเทียมนะคะ เราก็จะใช้ปริมาณเยอะๆแบบนี้เลยนะคะ เพื่ออรรถรสในการเผ็ด ต่อไปซีอิ๊วขาว
กับ
น้ำมันหอย
เอ
ไม่
อ มัน
ลืมลืมค่ะ
ไปดูลังเล
เมื่อกี้บีบแล้วไงลืม
เออแล้วก็จะใส่ซีอิ๊วขาวกับน้ำมันหอยก็จะอยู่ในถ้วยนี้ผสมแล้ว
อืม
เป็นน้ำซอส
จ้ะ
กินได้เลยค่ะ
จ้ะ
อ่ะ
ไม่ได้จ้ะเหนื่อยมากเลย
เฮ้ยมันกินได้เลยนะ เค็มปิดเลย
ติ๊กติ๊กไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
มาใส่น้ำมันก่อน
เอาแค่สี่ร้อยก่อน มันต้องร้อนไหม
ไม่ขนาดนั้นหรอก
ร้อนมากไหม
ใส่น้ำมันนะคะ ขั้นแรกก็
ค่ะ
ขั้นแรกก็
ไม่กระเด็นหรอกไม่ได้กิน
ขั้นแรกนะคะ เราก็จะใส่กระเทียมกับพริก มือก็ได้จ้า มือไม่จ้า
ไม่เอาค่ะ
เอออ่ะอ่า
กลัวมันเผ็ดค่ะ
เราก็จะผัดกระเทียมกับพริกให้หอมๆก่อนโอ๊ะ
ค่ะ ไอ้ไอ้หน่อยโม
เกลียด
เกลียดอ่ะทำไมฉุนจังอะ
ต่อไป ใส่ไข่มา ตอบมา ตอบมา ว้าว
ชิง
เอาอีก เร็วเร็วเร็ว
ไม่ทัน
เอาเร็วเร็วเร็วว้า
อุ้ยไข่แบบทุกคน
เคยเห็น เคยเห็นมือลื่นไข่ว่ะ
นี่แหละ
อ่าอ่ะคนไข่ คนไข่
คนไข่เพราะมือมันเปื้อนอยู่
ไปล้างมือไปไปหมายถึงไปล้างมือ
แล้ว ไม่ช่วยไม่ช่วย ไม่เขาแย่มือ
<laughs> ที่ไข่อย่างอื่นมึงไม่ขยงนะ
ใครอื่นโต๊ะ โต๊ะได
มึงต้อไข่ยังไง
้ โต๊ะไข่
แล้วเราก็จะใส่น้ำจิ้มสุกี้อ่ามาจ้า
อ่า คือมองไม่เห็นไง มันไม่ได้ใส่
เออมานี่มาอีไม่ใส่แว่น
แกะไม่ออก
เดี๋ยวแกะให้อืมลองลองดมของเขาดู
เมนู
หอมงา
พี่ซื้อสูตรเผ็ดมาเหรอมันมี
หอมงา
มันมีสูตรไม่เผ็ดแล้วก็สูตรเผ็ด
ใช่พี่ซื้อสูตรเผ็ดมา
โอ้ขนาดนี้เลยเหรอ
คนจ้าใช่จ้า
เหมือนไข่ขยี้เลยอ่ะ
เอ้ยเมนูนี้คุณต้องชอบแน่ฉันบอกเลย
ใช่เราชอบกินไข่ขยี้
เป็นไงเป็นไงน่ากินยัง
โอเค
เสร็จปุ๊บมาใส่มาน้ำมันหอยสองแล้วก็ซีอิ๊วขาวสองนะคะอ่าน้ำตาลทราย
สอง
ใช่
เฮ้ยเฮียเกลือหรือน้ำตาลทราย สีแม่งเหมือนกัน
ใส่อีก
โอเค
ไม่งั้นใส่มาอีก
พอ
เออ
แล้วใส่ข้าว
เดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวเราจะราดข้าว ลองชิมดู
ไม่เอา
อ่ะ
ไม่เอา
เขาบอกว่าถ้าชิมอันนี้จะเป็นผู้หญิงปากกว้าง
ไม่เอาทุกวันนี้ก็ควาย
ผู้ชายอาจจะชอบผู้หญิงปากกว้างก็ได้นะ
อ๋อถึงว่า
เข้าถึงดี <laughs> เอาเร็ว
บอ กว้างอยู่แล้วไม่ต้องห่วงผู้ชายชอบขนาดโจ๊กอะ
หมูกรอบ ใส่มาใส่มา
ใส่หมูกรอบ
คนจ้าคนจ้าแม่คนคน
โอ้
พอจบปิดแก๊ส
โอ้ บ้าบอ้
เสร็จแล วเมนูวันนี้ ก็นี่ไงเหลาเหลาเออเหลาเหลาหมูกรอบนี่ไง
แค่เนี้ย ว้าวเฮ้ย
ว้า เฮ้ยทุกคน
หิวเลยอ่ะหมูกรอบต้องอร่อยแน่เลย
ก็นี่เลย โอ้ มาโรยโรยโรย
เยี่ยมไข่มันก็ฉ่ำ ถ้าหนูถ้าโจ๊กทำเองคงไม่ได้แบบนี้
ซอส ซอสดีไข่ฉ่ำอร่อย
อ่า
อืม อร่อยไหม
อืม
เผ็ดป่ะ
อืม
เผ็ดไหม
ไม่เผ็ด
หอมไหมน้ำจิ้มเขาหอมไหม
หอม
อืม
ยี่ห้อ
เห็นปะวะ
ฟัน
ทำยังไงถึงจะเห็น
ไม่ต้อง
เออเนี่ยเอา
บอกเขา เขาไม่ได้เป็นผู้สนับสนุนเราเราไม่ต้องบอกอะไรเยอะแล้ว
นี่ อืม
ดีกูดอุ้ยนางไม่มีผู้ดีเลย สำหรับเมนูวันนี้ชื่อว่าอะไรนะคะพี่อาร์ม
ไม่รู้เหมือนกัน
เหลาไข่
เหลาเหลา เหลาไข่
เหลาไข่
เหลาเหลา
เหลาเหลาไข่
สุกี้หมูกรอบ
มันทำง่ายมากสำหรับคนที่ทำกับข้าวไม่เป็นแล้วหิวนะคะก็ทำตามในคลิปนี้ได้เลยนะสำหรับวันนี้นะคะช่วงจกจานโจ๊กในเพจครัวเด๋อดาใช่ไหม
อืม อืมเดี๋ยวดาพาเข้าครัว
เออ เดี๋ยว
เข้าคลิปไว้กันกี่รอบ
โดนด่าแล้วที่บ่าย นั่นแหละเด๋อดาพาเข้าครัวนะคะก็
ไปแล้ว
จบแค่นี้ดีกว่าพอค่ะบาย
บ๊ายบา ย